สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับสมพงษ์ Channel เหมือนเดิมนะครับ นี้เราจะพามาทำ ซูชิหน้าเบคอน burn ไฟกันนะครับ ไปเอาไปเอาเลยนะครับ ไม่ต้องพันนะครับสาหร่าย ชีโตครับ มายองเนสครับ burn นะครับ นี่จะ burn จะ burn นานหน่อยนะครับ เพิ่มความหอมของชีสกับเบคอน หน้านี้จะขายดีนะครับ เทริยากิครับ ต้นหอมครับ ไข่กุ้งส้มครับ เสร็จแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ